เออนิ่งๆแล้วก็ค่อยกดฉี่ร้อยออกมาตั้ง
ทำค่ะ
เขานอนหาหนาใช้เพื่อนเหรอเอาเอาเอาแขนผ่านเพื่อนกอดไม่ต้องกอดแน่นก็ได้กอดนอนประมาณแบบเอามือ
ไม่ได้
ไม่ต้องพลาดก็ได้
ไม่ได้
นอนเฉยๆก็ได้
เอาเอามือผ่านได้บ่
บ่พลาดบ่ต้องพลาดนอนซื่อๆได้
เออไปไปไปอะไรก็ได้แต่ทำไปเถอะทำไปเถอะ
แล้วแล้วเธอจะนอนแต่ว่าผู้หญิงก็เอามือมา
เออเปียแต่เปียเปียเปียจัดไป
เอาคนนั้นเป็นหลัก
เอาน้องเปียเป็นหลัก
เปียเปียจัดไป
มันถึงจะไม่ยุ่งยาก
กำหำรวด
มันเอาอีกเด้อเอาอีกเด้อว่าอะไรมาใส่เด้อ
เอาอีกเรื่องนี้
หนูเอาขาไกลสิบอก
หนูหนูขยับเข้าไปใกล้ๆเลยลูกมันมีการแสดงเนี่ยการแสดงอะไรจะสมบทบาทอะทำไปเลย
แต่งูนี่เนี่ย
หนูนอนได้ไหมหนูว่าหูซิโตเนี่ยหนู
เออนอนหลับนั่นแหละ
มันเป็นการแสดงขยับเข้าไปอีกนิดนึงเราเป็นเมียเขาเด้
เอามือไปอันนี้ก็ได้มือไปแปะสิ
เออ
ขยับขยับเข้าไปนอนใกล้ๆอีกลูก
เห็นไหม เห็นเห็นพี่เปียทำไหมน่ะ
ขยับเข้าไปอีกนิดนึงก็ได้ลูก
ไก่
โอเค
มันมันเป็นแค่การแสดงไม่เป็นไร
อันนี้นอนเฉยๆก็ได้ความนาก็ได้
เออเออเออนั่นแหละลูกนอนไปนอนไปนอนไปลูกโอเคโอเค
เออ
เน้น
โอเค
นี่นางเปีย
เอาอันมุมกล้องก็ได้ดอกไม้
ใช่ใช่ไม่เป็นไร
ไปพร้อมนะครับ เอาเอาโทรศัพท์
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวโทรศัพท์อย่าพึ่งอย่าพึ่งครับ
พี่ลอยนอนสนิทไหม
นอนก่อนโทรศัพท์
เสียงโทรศัพท์มันจะมันจะดังขึ้นแล้วก็หยิบขึ้นมา
โทรศัพท์เข้าด้วยเหรอ
โทรศัพท์ต้องเข่าให้ไหนยังสิเขา
เดี๋ยวเอาแบบนี้ก่อนก็ได้ครับ ให้เห็นบรรยากาศโดยรวมก่อนครับ
กดไลน์กดไลน์เข้าไปติ้งตองก่อน
ทักหากันได้แหละเดี๋ยวเลย
เออเออ
ผู้ใดมีเพียรเอาร้อยทักหาให้เสียงมากขึ้นไหม
มีไหมมีมีไหมมีไลน์ลอยไหม
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวตอนตอนนั้นค่อยโทรก็ได้ครับ เอาตรงนี้เสร็จ
เอาตรงนี้เสร็จ
อ่าโอเคโอเค
เอาเป็นไลน์ติ้งตองเด้อเอาเป็นเอาเป็นไลน์
สาม
เดี๋ยวนะครับแป๊บนึงครับจานเลยพร้อมนะครับ
นวดกูคือรับไปโดน
โอเคครับ
อุ้ยมันส่งไม่ได้ตัวเนี้ยตัวไหน
สามสองหนึ่ง action นอนไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ก็จะเก็บหลายซีนนะครับ
คนโทรเข้าหนูเยอะไม่เห็นของพี่ลอยเลย กดตอนไหนกด
กดเป็นสติ๊กเกอร์ก็ได้
ได้กดจะโผล่
การซีกว้างมาแล้วใช่ไหมวันนี้
เอาแล้วครับ
โอเคงั้นปิดไฟได้เลยครับพี่
โอเค
แต่นี้จะเจาะโทรศัพท์นะพี่ลอยใครน้องจะโทรมา
นี่ไงจะส่งไอ้นี่ จะส่งสติกเกอร์
ให้มันหูมาก
เอาเอาเอาเสียงหรือยังเอาเสียงติ้งตองหรือยัง เปิดเสียง
เสียงก็ได้ครับ
เดี๋ยวทดสอบทดสอบ
คือคือให้มันหูขึ้นมาเลยนะให้มันหูมาก
เออเดี๋ยวอันนี้ติ้งเข้าไปเดี๋ยวเห็นโม่ติ้งเข้าไปนะ
ส่งไปแล้ว
เอาผ่านหน้าน้องนี่มา
นั่นไงมันดังนะ
ส่งไปแล้วเมื่อกี้
มันไม่มีไฟพี่ต้องเปิดแจ้งเตือนให้มันเป็นไฟ
ใช่ใช่ให้มันมัน
ส่งตอนไหนอ่ะไอ
ขึ้นนะ
บอกด้วยนะ
ดีครับข้างน้องปีครับ
ข้างน้องเปียดีนะ
ดีครับมันมืดกว่า
โอเค
เราจะเปิดแจ้งเตือนเป็นไฟยังไงวะเนี่ย
ตาไงตาไง
กูเมื่อยดิ
เอาตาไปเอา
เงี้ยนั่งไปอีกดิ
เอาไปโอเค
มันมันล็อกอีกแล้ว
มันจะเปื่อยก่อนนะนะมันร้อนน่ะ
เปิดแอร์ไหม
ไม่เป็นไรเราเขาตีดไปเมื่อกี้นะมัน
พระเอกกับพระเอกอีหลีนะโอ้
มันสูนแท้
โบราณเนาะแต่
น่าจะมีสอยอีกเส้นใหญ่ๆใส่เนาะ
คือสิค่ะ
ใส่สอยใหญ่ๆนอนแบบนี้เอ้ยอาเสียเอาอีหลีดิเนาะสอยเส้นนั่งให้นั่งเองแล้วเนาะ
ให้แล้วให้นั่นไปแล้ว
ผู้ใดสิมาใส่สอยร้อนเนาะ
อันให้ส่งข้อความตอนใดส่งสัญญาณในเด้อค่ะ
เอาเด้อเอาเด้อเดี๋ยวซื้อโทรศัพท์เลย
โอเค
เอาโทรศัพท์ให้ก็ได้
โทรศัพท์ผู้ใดก็ได้ได้ล่ะ
อะไรให้ส่งตอนใดบอกเลยสิส่งให้
จะส่ง
เอาโทรศัพท์ผู้อื่นก็ได้
เอาเลขต้าก็ได้
โทรศัพท์อ้ายนะ
เอาเลขต้าเนาะ
โทรศัพท์ตารางเลย
ให้ติงไปใส่ติงไปอ้ายบอก
ติงไปตา
จริงกับให้ร้อยแม่
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนบอเปลี่ยนเครื่องแล้ว
เปลี่ยนเครื่องแล้วติงให้ตาก็ได้
ใช่ใช่ใช่
โอเคครับอ่าโอเค
เนี่ยสิตื่นนี่เนาะ
เออล่าง
เพราะว่าทางหูเมียเมียตื่นนี่
ก็ไปยังรถ
อะไรไม่เป็นไร
โอเคนับเลยครับ
สามทีแล้วติงเลยบอก
โอเคครับเริ่มครับ
ส่งส่งเร็วดิ
คือว่ามีเสียง
เอาเป็นยังไง
ส่งเร็วดิ
เอาใส่
ส่งอันนั้นโทรศัพท์ให้นั่น
สบายตา
มันคือคนอื่น
พอใจมา
เนี่ย
เปียเปียเปียเอามือทำอย่างนี้ลูกเปียเอามือเมื่อกี้
พอใจมานี่ดิ
เปียเอามือไม่เสร็จเป่าเลยเดี๋ยว
ไอ้รู้
โอ้เอามือนี่นี่ใช่ใช่เอามือมา
ได้ต้าลองลองติ้งลอง
เออติงแล้ว
เออโอเค
บอกอันนี้มันอันนี้มันติ่งของของของพี่หลอยนั่นน่ะ
ธรรมชาติ
อันนั้นลองกดเอาเครื่องของพี่หลอยทำก็ได้ เดี๋ยวจะกดให้
โอเคโอเคเอาเลย
อ๋อ
เออเอาทำกายน่ะละเออ
เครื่องนั่นเครื่องไฟเครื่องไอ้บอก
ลงเลย
นะครับขออีกรอบนะครับ เออประมาณเนี้ยได้เดี๋ยวขออีกรอบเลยนะครับขออีกรอบนะ
หนูกดแบบรัวๆรัวๆ
เดี๋ยวนะเอานับนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้มืดก่อน
หน้าก็จะหันบึ้มนะ
ถ้าพี่บอกเอาเอาเลยนะ
โอเคแล้วเอา อยู่ท่าไหน
ก็ก็ก็หยิบมาอ่านเลยนะ
โอเคครับห้าสี่สามส่งเลยครับ
เข้าแล้วหยิบมา
หยิบมาเลยครับหยิบมาเลย
หยิบมาอ่านเลย เออ อ่านเลยยิ้มหวานใช่ป่ะนี่
โอเคครับแม่ พี่เปิดตอนหยิบได้เลยครับ ตอนนี้ผมให้มันเอ่อให้มันสว่างกันแล้วพี่หยิบมา
เอานัด
ตอนนี้เปิดไฟได้
ประมาณว่าย่านเมียตี
เดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอาเครื่องนี้ไปให้
ก็เตรียมออกหน้าต่างเลยทีนี้ เขา
เอ้า
นัดเวลามาแล้ว
ที่ร้านที่ร้าน
หลังมัน
โอ้ยนะ
โอเคพี่พี่ลอยหยิบหยิบจาก
ยิบยิบถ้าถ้ายิบจากคุณ
ถ้าหยิบฝั่งฝั่งเมื่อกี้ครับ
ถ้ายิบจากที่บ้านอะไรไหมเออ
โอเคนะครับ ครับหยิบแล้ว อ่าทำเล็กๆแบบเมื่อกี้ก่อน โอเค
ครับ
ปีนออกเลยใช่ไหม
ปีนออกเลยครับปีน
เอา พี่ออก
เพื่อสิได้แต่ละฉาก
ต้องเอามือออกก่อน
เออ
ค่อยๆนั่งไปค่อย
ค่อยๆ
ค่อยๆจับมือออก
อ่า
โอเคเสร็จแล้ว
ๆเมียพยายามสิเมียต้องพามือเมื่อละ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันยังเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ผมก็จะออกนะ
จับจับออกจับมือออก
ขานะขาเมียก็ต้องทำทางเมียกับพี่
เราแบบทำทางที่ขี้นี้
แต่ว่ามือว่าออก
มือออกมือมือไอ้คนแก่ออกจากทำหัว
โอเคโอเคเอาเอา
จะทำเสือของ
พี่ถ่ายไปนะครับ
จานซอกกับบอสสแกน
โอเคได้ขอดด้วยกัน
เดี๋ยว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 
เพื่อสิได้แต่ละอัน
เดี๋ยวนะครับอาจารย์พร้อมยังครับ
อ่าเดี๋ยวสาม สองไปครับ
โอเค เบียร์หันออกได้เลยครับโอเคหันข้างครับ
มือมือกับไปมือ
ไอ้ต้องแก้มือแม่นบ่
แม่นเพิ่นเอา
เออ
เอาเอาซื้อ
เพิ่นเอามือไปห้ามแม่
ก็ถ้าตะแกรงมือมีเปียกกับพีขี้ไปแล้ว
เอามือไปนั่นน่ะ
ต้องแกะมือก่อนแล้วค่อยหันมาที่เรา
ไอ้ไอ้แกมึงเดี๋ยวออก
เออเอาไหม
แมนครับแมนครับแมนแมนแมน
ก็ต้องเอาเอานี่เนาะ
เออค่อยค่อยค่อยเอามือแล้วมันเปียกสิตั้งทางมือแล้วก็หมุนไป
ขอมือลงต่ำกว่าหน่อยนะเดี๋ยว
เออเอาลงไปเลย ไม่เป็นไรมันเป็นฝาโมง
เอาเสื้อไอ้เราด้วย
มันเป็นฝาโฮมไปยังพ่อแม่โอเคโอเคเออ
อ่า
หนึ่งสองสาม ครับโอเค
เย้เออดีละ
เพื่อสิได้ตลาดฉากแม่รุ่นเกือบตาย <laughs> ผู้ผู้รุ่น
ขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณมาก
ผู้เพิ่นรุ่นผู้เพิ่นรุ่นพี่น้อง
ก็ได้ไม่มีแล้ว
มารุ่นน้ำทุกฉากทุกฉากดิ
คิดว่าจะนอน
ต้องปังค่ะ ต้องปังอย่างเดียว โอเคสำหรับคลิปนี้ฝากพี่น้องที่ติดตามรับชมนะคะ พี่น้องค่ะกดติดตามกดส่งด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ